อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า Fsus โฟร์ อ่าคอร์ด Fsus โฟร์ จัดเป็นไงนะครับ มาเริ่มมาเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับทาบไปที่ช่องที่หนึ่งอ่ะทาบแค่สองสายนะครับ สายหนึ่งกับสายสองนะครับ อ่าช่องที่หนึ่งทาบลงไป ต่อไปนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่สามสายที่สี่ นะครับ ช่องที่สาม หนึ่ง สอง สามแล้วก็ช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าต่อไปนิ้วก้อย กดไปที่ช่องที่สามช่องเดียวกับนิ้วนางแต่สายที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สามอ่ะก็จะได้คอร์ด Fsus โฟร์ อ่า Fsus โฟร์ นะครับอ่ะดูนิ้วชี้ ชี้ นิ้วนาง นิ้วก้อยอ่านิ้วชี้ต้องทาบสองช่องนะครับ นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อย อ่าแบบง่ายไปก่อนนะครับ โอเคครับ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ